ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้ค่ะถ้าหากว่ามองแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยลดทอนต่อทิศทางของราคาทองคำแต่ราคาทองคำเนี่ยรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่านะคะส่งผลทำให้เช้าวันนี้ค่ะราคาทองคำในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า750 บาทต่อบาททองคำค่ะและราคาทองคำ Gold Spot ในตลาดโลกณปัจจุบันยืนอยู่ที่ 4,148 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเราค่ะก็มีการขยับแข็งค่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยเปิดตลาดเช้าวันนี้ที่ระดับ 32 บาท 36 สตางค์โดยประมาณดังนั้นภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวางแผนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ตลาดเอเชีย rebound กันหมดเลยนะครับบ้านเราสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวเราประเมินกันยังไงครับวันนี้
ครับ ครับอันดับแรกก่อนนะฮะปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยค่อนไปทางบวกแล้วนะครับหลังจากที่ความเชื่อมั่นแล้วว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้นะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญนะเพราะว่าต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะกังวลกันในเรื่องของภาวะฟองสบู่ในหุ้นในเทคโนโลยีแล้วก็
ครับ
AI นะฮะแต่การลดอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นการหล่อเลี้ยงฟองสบู่ให้มันยังคงอยู่ต่อ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เอียงไปทางด้านบวกนะครับสำหรับหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็เลยปรับตัวบวกกันขึ้นมารวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะสำหรับปัจจัยในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีปัจจัยบวกในเรื่องของตัวเลขการส่งออกนะสำหรับเดือนตุลาคมที่ออกมายังเดินหน้าบวกต่อนะก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมครม.เศรษฐกิจเนี่ยก็มีการอนุมัติตัวโครงการที่เรียกว่าเป็น Thailand Fast Pass นะครับก็น่าจะทำให้การอนุมัติโครงการต่างๆที่ค้างท่อของการที่ขออนุญาต BOI เอาไว้แล้วยังติดขั้นตอนราชการต่างๆเนี่ยสามารถได้เร็วขึ้นแล้วก็จะทำให้ผู้ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะได้ผลประโยชน์ในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆตอนนี้เนี่ยค่อนไปทางบวกพอสมควรก็เลยทำให้วันนี้ดัชนี SET Index มีการ rebound กลับขึ้นมาหลังจากลงไปทดสอบบริเวณใกล้ๆ 1,250 จุดนะตอนนี้ก็อยู่บริเวณซะใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ย200 วันก็คือ 1,260 ก็เรียกว่าเป็นลักษณะการเลี้ยงตัวอยู่นะครับตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ
ค่ะในจังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนค่อนข้างกังวลใจค่ะเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงภาวะที่ตลาดอาจจะซึมเศร้าในเดือนธันวาคมปัจจัยนี้มันอาจจะเป็นตัวฉุดให้ตลาดหุ้นไทยหลุดลงไปต่ำกว่าระดับนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับก็รอความหวังในเรื่องของลดอัตราดอกเบี้ยกันเป็นหลักด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของภาวะที่ตอนนี้สถานการณ์หลายคนกังวลกันในเรื่องของ เหตุการณ์น้ำท่วมนะครับทั้งที่ต่างจังหวัดเองแล้วก็ที่ภาคใต้เองนะต้องบอกว่าแน่นอนมีผลกระทบในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยรวม นะครับโดยเฉพาะนะฮะในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะครับตรงนี้ผมมองว่าน่าจะกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างจะโดยตรงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คงจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย นะซึ่งถ้าไปดูในข้อมูลนะครับ10 เดือนที่ผ่านมาของปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยเป็นอันดับที่1นะฮะแซงนักท่องเที่ยวจีนแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 3.6 ล้านคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบตรงนี้แน่นอนหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว CP Extra นะครับหรือ BJC นะผมมองว่าน่าจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวที่อาจจะเรียกว่าชะงักไปบ้างบางส่วนนะครับแล้วก็อาจจะลุกลามไปถึงหุ้นในกลุ่มที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจฐานรากนะครับอย่างหุ้นในกลุ่ม leasing นะครับอย่างตัวสวัสด์หรือ MTC นะซึ่งก็คงจะกระทบในเรื่องของเรียกว่าเม็ดเงินในกระเป๋าของประชาชนนะอาจจะรวมไปถึงนะฮะหลักประกันที่เสียหายด้วยเช่นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะที่ถูกเหตุการณ์น้ำท่วมไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนเป็นผลกระทบเชิงลบนะครับแต่ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะยังคงรักษาในลักษณะของการ sideway ออกข้างได้อยู่นะครับแถวๆบริเวณ 1,250 ถึง 1,260 นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็คงคาดหวังในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะมองไปถึงนะฮะโอกาสในเรื่องของการยุบสภานะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีก catalyst หนึ่งที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของ story ในเรื่องของ election rally ความคาดหวังเชิงบวกที่จะตามมาในอนาคตนะครับ
ครับผมหุ้นที่จะได้ประโยชน์ล่ะครับมีไหมครับจากสถานการณ์นี้
ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมจะไม่ค่อยพูดถึงหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าไม่ค่อยจะ
ครับ
สมเหตุสมผลนะในเรื่องของการหาผลประโยชน์จากความทุกข์ของเพื่อนนะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจกันในตลาดทุนนะครับมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะถ้ามามองว่าหุ้นตัวไหนควรจะได้ประโยชน์หลังเหตุการณ์น้ำลด นะครับตอนนี้คงจะเป็นลบกันหมดแหละไม่มีใครเป็นบวกนะครับแต่หลังจากเหตุการณ์น้ำลดเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับคือการซ่อมแซมบ้านเรือนการซ่อมแซมถนนการซื้อของนะเติมเข้ามาในบ้านพวกเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่ควรจะได้ประโยชน์ถัดจากนี้ไปหลังจากเหตุการณ์น้ำลดนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างนะอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างพวก Home Pro Global Do Home นะฮะหรืออาจจะเหมารวมไปถึงหุ้นที่ขายอย่างสีนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีการซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับอย่างตัว TOA เป็นต้นนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่คุณสุโชติบอกนะครับว่าจริงๆสถานการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปดูว่าใครจะได้ประโยชน์หลังน้ำลดเนี่ยกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มที่ขายอุปกรณ์รับเหมาก่อสร้างนะครับ Home Pro ดู Home Global รวมไปถึง CTOA น่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ไปดูหุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของฟิลิปมองไปที่ BA แล้วก็ AP ค่ะ
Liberator ชอบ BTG ครับ
เมย์แบงค์มองไปที่มินค่ะ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้าครับแบงก์ชาติออกมาบอกเลยแล้วให้สถาบันการเงินทุกแห่งนะครับเตรียมแพ็กเกจที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับปัญหาประสบภัยในรอบนี้จากภาคใต้ครับ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง
สนับสนุนโดย True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์ Bangkok Bank Merchant Pro จากธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
แน่นอนนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำดื่มนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับแต่ว่าหลังจากสถานการณ์น้ำลดภาคสถาบันการเงินละครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวจักรหลักทีเดียวที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับล่าสุดครับทางด้านของแบงก์ชาติเองก็เร่งส่งไม้ต่อครับให้กับทางสถาบันการเงิน และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมไปถึงผู้ประกอบการสินเชื่อรายย่อย ที่ไม่ใช่สถาบันการเงินครับให้เร่งช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภายใต้แนวทางผ่อนปรนเดิมโดยจะแบ่งออกเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตครับจะมีการปรับลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำให้ต่ำกว่าที่แบงก์ชาติกำหนดได้เป็นระยะเวลาไม่เกิน 12 เดือนครับสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อดิจิทัลจะพิจารณาเพิ่มวงเงินฉุกเฉินให้เกินกว่ากำหนดเพื่อให้ลูกหนี้นั้นมีเงินทุนหมุนเวียนพอที่จะฟื้นฟูความเสียหายและอนุมัติไม่เกิน 12 เดือนครับขณะที่สินเชื่อประเภทอื่นๆนะครับจะให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนและสภาพคล่องสำหรับซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือให้ดำเนินธุรกิจต่อได้พร้อมปรับเงื่อนไขดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือว่าโครงสร้างหนี้ต่างๆให้กับลูกหนี้ที่รับผลกระทบครับโดยแบงก์ชาติเชื่อว่าลูกหนี้จะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือโดยตรงกับสถาบันการเงินหรือผู้ให้สินเชื่อและก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1213 ครับ
ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการแก้ปัญหานะคะ เรื่องของหนี้กันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของเครดิตบูโรค่ะ สนับสนุนภาครัฐในการแก้วิกฤตหนี้เดินหน้าในการโอนหนี้เสียเข้าสู่ AMC ค่ะ คุณสุรพล โอภาสเสถียรผู้อำนวยการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเครดิตบูโรค่ะ ได้เปิดเผยในงานสัมมนาข้อมูลเครดิตพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย 2 ทศวรรษว่า ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเผชิญวิกฤตใหญ่สำคัญมา 2 ครั้ง ได้แก่วิกฤตน้ำท่วมในปี 2564 2554 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อหนี้จนขยายตัวกลายเป็นภาระหนี้ครัวเรือนสะสม ที่ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาเต็มที่ และก็มาเผชิญกับภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่ซ้ำเติมสถานการณ์ให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นอุปสรรคฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยมาจนถึงปัจจุบันทำให้ภาครัฐต้องออกมาตรการเร่งแก้ไข แนวทางสำคัญคือมาตรการโอนหนี้ที่เป็นบัญชีหนี้เสียมูลหนี้ไม่เกิน 100,000 บาท จากสถาบันการเงินเจ้าหนี้เดิมไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ AMC เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เป็นหนี้ตั้งแต่โควิด -19 ให้กลับมาตั้งหลักได้และเดินหน้าต่อส่วนมาตรการที่ยังรอรายละเอียดชัดเจนคือการช่วยเหลือ SME ในส่วนของเครดิตบูโร ซึ่งเครดิตบูโรนั้นจะมีหน้าที่จัดทำข้อมูลของบริษัทที่เป็น SME กว่า 2.8 แสนบริษัท รวมมูลค่ากว่า 650,000 ล้านบาท เป็นหนี้เสียที่มีอยู่กว่า 3-4 แสนล้านบาท เพื่อสนับสนุนผู้กำหนดนโยบายในการออกแบบมาตรการที่เหมาะสมและตรงจุดต่อไปค่ะ
ถ้าเป็นกิจการขนาดที่เรียกว่า super micro หรือ ไมโครตัวเล็กๆเนี่ย NPL มันประมาณ 14% ซึ่งมันสูง นะครับ ยิ่งมีขนาดเล็ก ยิ่งมีความเป็นหนี้เสียสูงเลข2หลัก ความเปราะบางตรงนี้ บวกกับ ความเข้มงวดในการให้สินเชื่อในปัจจุบัน ถ้ายังไม่มีมาตรการออกมาแรงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งฉุดรั้งเศรษฐกิจและฉุดรั้งคนทำมาค้าขายที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยครับ
เดร.ลัษมน อัฏฐาพิษผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือ NBC ระบุค่ะว่าข้อมูลเครดิตถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้สถาบันการเงิน พิจารณาและบริหารความเสี่ยงด้านสินเชื่อได้อย่างรอบคอบ การพัฒนาต่อยอดข้อมูลเครดิตที่เป็นสถิติจะเป็นประโยชน์ต่อการออกแบบนโยบายในการแก้ปัญหาหนี้เสีย และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงสินเชื่อได้ในอนาคตค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนก็ตามที่มีหนี้เสียอยู่ในระบบนะครับรอบนี้แหละเข้ามาปรับโครงสร้างมาแก้หนี้กันนะครับแล้วก็ทำให้ข้อมูลเครดิตของคุณผู้ชมนั้นกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมาต่อกันครับที่ทางด้านของสัมมนาใหญ่ในเครือวารสารการเงินธนาคารกันบ้างนะครับกับ Thailand Next Move 2026 Wealth Creation ครับ โดยเวทีสัมมนาเศรษฐกิจครั้งสำคัญแห่งปีครับที่มีผู้บริหารชั้นนำจากแวดวงเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนมาร่วมฉายภาพประเทศไทยในปี 2569 ทั้งในมิติของความท้าทายและโอกาสที่กำลังเผชิญอยู่บนเส้นทางเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพร้อมการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนประเทศสู่การเติบโตอย่างเข้มแข็งสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนสู่อนาคตเศรษฐกิจครั้งใหม่ของประเทศไทยครับปาฐกถาพิเศษนะครับโดยดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมบรรยายพิเศษและเสวนาร่วมกับผู้บริหารในเครือตลาดเงินตลาดทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์คุณนฤมลจีวังกูลกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารซิตี้แบงก์ประเทศไทยดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรวันที่ 18 ธันวาคมนี้ครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงณโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ลุมพินีกรุงเทพมหานครรับชมสดผ่านโซเชียลมีเดียในเครือวารสารการเงินธนาคาร Facebook และ YouTube Money and Banking Channel ครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมานะคะ ติดตามเรื่องราว ก่อนที่เราจะ พักกันสักครู่นะคะ เราไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาจับตาค่ะสำหรับการมอบรางวัลเกียรติยศนะคะ SET Award ในปีนี้ค่ะ ซึ่งผู้นำที่ดีค่ะ ถือเป็นผู้สร้างอนาคตในโลกธุรกิจที่ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะคะ การมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญ แต่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน SET Award 2025 ค่ะ ขอเชิดชูผู้บริหารที่สร้างแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนองค์กรจนเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งจะมาร่วมนะคะ การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ จะมีรางวัล Best CEO Award และ Young Rising Star Award ด้วย เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองให้ผู้นำที่กล้าคิดกล้าทำและนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จ ห้ามพลาดค่ะสำหรับการติดตามชมพิธีมอบรางวัล SET Award 2025 ที่ทางด้านของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับวารสารการเงินธนาคารจะจัดขึ้นนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปค่ะ สามารถรับชมสดได้พร้อมกันนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ www.set.or.th/setawards Facebook Set Thailand YouTube Set Thailand และรวมถึงเว็บไซต์การเงินธนาคาร Facebook การเงินธนาคารและ Facebook และ YouTube การเงินธนาคารและ Money and Banking Channel ค่ะ
ส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะครับ ใครที่มองหากองทุนลดหย่อนภาษีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RMF นะครับที่มีหลายทางเลือกทีเดียวว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ไหนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับว่าท้ายๆปีแบบนี้เราจะลงทุนใน asset class ไหนกันดีครับ
หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Bangkok Bank Merchant Pro จากธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
ส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะครับจะเลือกกองลดหย่อนภาษีกองไหนเข้ามาในพอร์ตดีนะครับมาคุยกันต่อในเบรกนี้ครับ
พูดคุยกันกับคุณชาญณรงค์ กิตินาถอินทราณีค่ะ CFA Head of Investment Strategy CIO Office นะคะสำหรับ K-Wealth ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาญณรงค์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชาญณรงค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมมองหาทางเลือกในการลงทุนลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็นไทย ESG เองหรือว่า RMF เองซึ่ง RMF เนี่ยมันมีทุก asset class เลยอย่างกสิกรไทยเนี่ยเราชอบตัวไหน asset class ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากจังหวะช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ถ้าใครยังไม่ลงทุนนะครับผมว่าเป็นจังหวะดีจังหวะหนึ่งเลยทีเดียวเนื่องจากว่าตลาดหุ้นก็เรียกได้ว่าย่อตัวลงมาอยู่ในระดับที่หลายคนอาจจะรอมานานแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นปลายปีส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีจังหวะให้เข้าลงทุนเท่าไหร่นะครับปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้ว
ครับ
RMF ส่วนใหญ่มีให้เลือกหลาย asset class ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศซึ่งตอนนี้เองในส่วนของฝั่งต่างประเทศเองก็ถือว่า เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ใน เอเชีย นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวไชน่าเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่มเทคในสหรัฐเรียกได้ว่ามี valuation ค่อนข้างสูง แต่กลับกันในฝั่งเอเชียที่มีเรียกว่าได้ประโยชน์กลุ่มเทคเหมือนกันเนี่ย มี valuation ที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบเคียงกับในฝั่งของสหรัฐนะครับรวมไปถึงจีนเองช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ในแง่ของ แนวโน้มของ ตัวเศรษฐกิจน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผมว่าก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งในฝั่งของตราสารหนี้ทั่วโลกผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจเหมือนกันเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะได้ข่าวว่า ในฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐเองอาจจะดูลังเลที่จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวานะครับแต่ถ้าหากดูภาพใหญ่เนี่ยเราก็จะพบว่าจริงๆโทนของการลดดอกเบี้ยณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีอยู่สำหรับทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ถ้ามองจากปัจจัยสนับสนุนล่ะคะในภาวะเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี ไม่ว่าจะเป็นทิศทางอัตราดอกเบี้ย หรือว่าปัจจัยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ปัจจัยเหล่านี้สนับสนุนให้นักลงทุนสามารถที่จะวางแผนการลงทุนระยะยาวได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วจังหวะที่มีความไม่แน่นอนผมว่าถ้าหากเราไปดูในแง่ของรายได้จริงๆนะครับอย่างเช่นกลุ่มเทคช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะกังวลเรื่อง AI bubble นะครับแต่ว่าถ้าหากเราไปดูแล้วเนี่ยมันยังมีหลายกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการลงทุนในของ AI นะครับไม่ใช่แค่ Semiconductor อย่างเดียวในแง่ของพลังงานที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่อง Data Center ที่ต้องใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการประมวลผลกลุ่มเหล่านี้ในแง่ของ earning growth ยังดีนะครับ valuation ก็ยังไม่ได้แพงเทียบเท่ากับกลุ่มเทคอื่นๆที่ปรับตัวขึ้นมาแรงแล้วอย่างในฝั่งของกองทุนที่เป็น infrastructure ที่เกี่ยวข้องกับตัวโรงไฟฟ้าหรือว่าในแง่ของโรงประปาอันเนี้ยก็ยังเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับรวมไปถึงตัวอย่างทองที่ผ่านมาอาจจะปรับขึ้นมาเยอะ จริงๆถ้ามองเป็นในแง่ของการกระจายความเสี่ยงแล้วเนื่องจากเราลงทุนระยะยาวอยู่แล้วผมว่าก็สามารถที่จะมีติดพอร์ตเพื่อเราจัดพอร์ตเพื่อเป็นการกระจายการลงทุนในระยะยาวได้ดีเช่นเดียวกันครับ
ครับผมกองที่เป็นกองแนะนำมีชื่อกองไหมครับ
ก็จะมีอย่างตัว KG Infra นะครับ KA Tech K China นะครับก็หลักๆก็จะเป็นกลุ่มนี้รวมไปถึง Global Bond ที่เป็นตราสารหนี้ทั่วโลกก็คือ KGD Bond ครับ
อืมครับผมเอ๊ะฟังดูไม่ ตัวอ๋อตราสารหนี้เมื่อกี้ก็คือตัวดีบอลตัวท้าย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมครับผมได้ครับ
ค่ะ เรามองแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยกับผลตอบแทนในกลุ่มตราสารหนี้ยังไงนะคะ
ในแง่ของอัตราดอกเบี้ยครับถ้าเป็น ทั่วโลกนะครับเราเน้นในฝั่งของเฟดละกันซึ่งในฝั่งของเฟดเองในปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ต้องลงอีก 1-2 ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้มันจะช่วยในแง่ของ capital gain ในการลงทุนตราสารหนี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงรุนแรงแต่เรียกได้ว่า
ครับ
ยิวเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่าก็คือคงโอกาสที่จะขึ้นคงยากแหละเพราะฉะนั้นการลงทุนในตราสารหนี้จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวเหมือนกัน
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะครับฝั่งของ RMF นะครับในสิ้นปีแบบนี้นะครับที่จะเข้ามาได้ทั้งตราสารหนี้หุ้นจีนหุ้นเทคนะครับแล้วก็เหมือนทองคำด้วย
ใช่ค่ะยังเป็นคงโอกาสที่น่าสนใจในการลงทุนระยะยาวอยู่นะคะนี่ก็เป็นข่าวสารต่างๆที่รวบรวมมาฝากกันในเช้าวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ